นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสัตถุสาสเน พระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความเจริญในพระศาสนาขององค์พระศาสดา พุทธังเมวันทมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ ขออันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นเทอญ พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยสวดมนต์ภาวนาอยู่ในป่าดงยางเขตเมืองพานรัฐฉานเหนือ ขณะนั้นเป็นเวลาราวสี่ทุ่มดวงจันทร์ถูกม่านเมฆหนาบดบังทำให้ป่ายางรอบด้านมืดสลัวเงียบสงัดวังเวง แล้วทันใดนั้นก็ได้บังเกิดเหตุประหลาดมีวัตถุบางอย่างร่วงหล่นจากบนต้นยางใหญ่ต้นหนึ่งเสียงดังตุบจนแผ่นดินสะเทือนพระภิกษุหนุ่มหันไปมองเห็นวัตถุลึกลับนั้นเป็นลูกไฟกลมๆสว่างโพลงเท่ากับบาทพระกำลังกลิ้งหลุนๆตรงมายังมุ้งกลดของท่านอย่างรวดเร็วคล้ายมีเจตนาจะพุ่งเข้าชนหากมันพุ่งเข้าชนมุ้งกลดของท่านคงจะมอดไหม้ท่านจึงอธิษฐานจิตเข้าวายโยกสิณบันดาลลมให้พัดพุ่งเข้าสกัดไว้ ซึ่งก็ได้ผลลูกไฟกลมๆสว่างโพลงลูกนั้นดับวับกลายเป็นก้อนดำๆกลิ้งคลุกๆหนีกลับคืนไปอย่างต้นยางมันเงียบหายไปพักหนึ่งแต่ก็กลับเกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สองและที่สาม คือมีเสียงตกลงมาจากยอดยางกระแทกกับดินดังตุบแล้วกลายเป็นลูกไฟกลมๆกลิ้งเข้ามาอย่างมุ่งร้ายแต่ครั้งที่สามนี้พระภิกษุหนุ่มไม่ปล่อยมันไปเหมือนสองหนที่ผ่านมา ท่านสะกดมันด้วยพลังฌานทำให้มันตรึงอยู่กับที่แสงสว่างของมันดับวับไปแล้วกลายเป็นภูตผีตัวดำๆนอนหมอบจ้องดูท่านด้วยแววตาดุดันทะมึงถึง ปล่อยปล่อยข้าไปเดี๋ยวนี้มาสะกดข้าไว้ทำไม มันพูดขู่คำราม เจ้าพูดผีจะมุ่งร้ายต่ออาตมาด้วยเหตุใดเล่าบันดาลตนเป็นลูกไฟพุ่งเข้าชนสามหนแล้วไม่พอใจสิ่งใดหรือ พระภิกษุหนุ่มถามด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบสำรวมไม่เกลี้ยวกราดเหมือนกับมัน ท่านเข้ามาในเขตของข้า ดงยางแห่งนี้ข้าครอบครองมานานแล้วจงคลายสะกดข้าแล้วรีบออกไปหากข้าหลุดจากการสะกดได้แล้วก็จะหักคอท่านตายแน่อย่าหวังว่าจะรอดชีวิตเลย มันข่มขู่ท่านพระภิกษุหนุ่มไม่กลัวบอกกับมันดีๆว่า เจ้าพูดผีเจ้าเป็นใครหนอดงยางกว้างใหญ่เหตุใดเจ้าจึงหวงแหนอาตมารอนแรมมาขอหยุดพักเพียงคืนเดียวก็จะไปแล้วไม่อยู่นานหรอก ไม่ ออกไป ออกไปให้พ้นแล้วคลายสะกดข้าด้วย มันไม่ยอมยังคงขับไล่ท่านอย่างเดิมพระภิกษุหนุ่มรู้สึกสงสัยแปลกใจเจ้าอสุรกายตนนี้มีความเป็นมาอย่างไรหนอทำไมจึงหวงแหนดงยางมีจิตใจคับแคบท่านจึงใช้จุตูปปาตญาณคือญาณหยั่งรู้การเกิดตายของสัตว์ทั้งหลายตรวจพิจารณาดู แล้วก็รู้เห็นถึงอดีตชาติและอนาคตความเป็นไปของมันอย่างชัดเจน เมื่อรู้เห็นแล้วจึงบังเกิดความเวทนาต่อชะตากรรมท่านได้พูดกับมันว่า อสุรกายเอ่ยอาตมารู้แล้วนะว่าเจ้าเป็นใครเมื่อชาติที่แล้วหกสิบปีที่ผ่านมาเจ้าเป็นคนขายน้ำมันยางปลูกกระท่อมอยู่ใต้ต้นยางนั่นไม่มีครอบครัวมีอาชีพเจาะน้ำมันยางขายมีนิสัยตระหนี่บุญทานไม่เคยทำเจ้าขายน้ำมันยางเก็บเงินซื้อทองเส้นเล็กๆได้เส้นหนึ่งความกลัวภัยโจรจึงเอาทองใส่หม้อดินฝังไว้ใต้ถุนกระท่อมและเฝ้าคอยระวังหวงแหนต่อมาวันหนึ่งเมื่อชราภาพแล้วเจ้าเจ็บป่วยก่อนที่จะตายจิตใจนึกถึงเป็นห่วงสร้อยทองจึงไม่ได้ไปสู่สุคติต้องมาเกิดเป็นผีในดงยางคอยเฝ้าสร้อยทองเส้นเล็กๆเพียงเส้นเดียวของตน เจ้าพูดผีดงยางตนนั้นสะดุ้งหน้าซีดอุทานขึ้นว่า ท่านรู้ท่านรู้หรือท่านรู้ได้อย่างไร รู้สิและยังรู้อีกว่าหากเจ้ายังไม่ตัดใจละทิ้ง ยังหวงแหนยังหลอกหลอนผู้คนที่มาในดงยางบาปกรรมยิ่งจะทวีขึ้นแก่เจ้ารู้ไหมอีกเก้าวันนับจากนี้เจ้าจะหมดอายุแล้วและจะต้องตายจากพูดผีไปเกิดเป็นงูเหลือมเฝ้าท้องท่อหนวดกุ้งเส้นนี้ต่อไป และหลังจากนั้นก็จะมีคนมาหาเจาะน้ำมันยาง คนพวกนั้นจะตีเจ้าตาย เพราะเจ้าจะทำร้ายพวกเขาด้วยความหวงแหนสร้อยทอง ต่อไปเมื่อตายจากภพงูเหลือมแล้ว เจ้าก็จะไปเกิดในนรก เพราะความโกรธจะหาความสงบสุขมิได้ เจ้าภูตผีเอ๋ยอาตมาขอเตือนเจ้าด้วยความหวังดีนะ อย่าหลงหวงแหนสมบัติเพียงเล็กน้อยอยู่อีกเลย จงตัดใจเสียเถอะ อาตมาจะพารับพระไตรสรณคม หากเจ้ายอมทำตามด้วยความเลื่อมใสแล้ว เจ้าจะได้ไปบังเกิดเป็นรุกขเทวดา มีสมบัติทิพย์ มีวิมานรุ่งเรือง กว่าเป็นผีเฝ้าสมบัติอยู่ในดงยางแห่งนี้ หลายพันหลายหมื่นเท่าทีเดียว พระภิกษุหนุ่มตักเตือนให้สติชี้ทางแห่งความดีด้วยความเมตตากรุณา แต่แต่เจ้าภูตผีดงยางมันบุญน้อย มันมืดบอด มันลุ่มหลง มันปฏิเสธทันทีว่า ข้าไม่เชื่อหรอก ท่านพระธุดงค์สร้อยทองเส้นนี้ กว่าที่ข้าจะหาซื้อมาได้ ต้องเจาะน้ำมันยางขายวันแล้ววันเล่า เหนื่อยจนสายตัวแทบขาด เงินทองเป็นของมีค่า ข้าไม่ยอมละทิ้งหรอก อย่ามาพูดหลอกลวงข้าเลย ท่านอยากได้ทองของข้าใช่ไหมเล่า ข้ารู้นะ ไปคลายสะกดข้า แล้วรีบออกไปจากดงยางแห่งนี้ เจ้าผีหวงสมบัติขับไล่ท่านอีกหน มันไม่รับรู้ถึงความปรารถนาดีของท่านเลย พระภิกษุหนุ่มทอดถอนใจด้วยความสมเพชเวทนาต่อชะตากรรมของสัตว์โลกที่มืดบอดลุ่มหลง แนะนำแล้วไม่เชื่อฟังก็ไม่รู้จะช่วยได้อย่างไร ท่านคลายสะกดให้เจ้าภูตผีผู้ไร้บุญวาสนา พระมาโปรดแต่ไม่รับฟัง กระโจนกลับไปยังโคนต้นยาง ปีนขึ้นไปนั่งบนกิ่งยาง พลางร้องขับไล่อยู่ซ้ำๆว่า ไป ออกไป ไปให้พ้น พระธุดงค์ พระภิกษุหนุ่มไม่สนใจ วางจิตเป็นอุเบกขา เข้าฌานไม่รับรู้ จนกระทั่งรุ่งเช้า ท่านจึงออกจากฌาน แบกกลดสะพายบาตรเดินออกจากดงยาง เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านเชิงดอย พระภิกษุหนุ่มเข้าไปหยุดอยู่หน้ากระท่อมหลังหนึ่ง เจ้าของกระท่อมเป็นตายายและหลานสาวตัวน้อยๆ คนทั้งสามใส่บาตรให้ท่านด้วยความเคารพศรัทธา ข้าวสามทัพพี ปลาแห้งย่างตัวหนึ่ง และกล้วยน้ำว้าสุกสี่ผล พระภิกษุหนุ่มรับแล้วให้พรอนุโมทนาบุญ รับพรแล้วสองตายายได้ถามท่านว่า เจ้าบุญ เมื่อคืนที่ผ่านมา ท่านพักที่ไหนหรือ ที่ดงยางโน้น โยมตายาย โอ้ เจ้าบุญ ท่านพักอยู่ได้อย่างไร ที่นั่นมีผีดุร้าย ใครเข้าไปในดงยางตอนกลางคืน มันจะหลอกหลอน เป็นลูกไฟกลมๆลอยไล่ หมู่เฮาในหมู่บ้าน กลัวกันทั้งนั้น โยมตายาย อาตมาก็เจออยู่ แต่อย่ากลัวเลย นับแต่นี้ไป อีกเก้าวัน มันก็จะไปเกิดใหม่แล้ว ภูตผีดงยางตนนั้นจะสูญหาย จงอย่าได้กลัวไปเลย บอกสองตายายผู้มีจิตศรัทธาแล้ว ก้าวเดินจากไปตามวิถีแห่งพระธุดงค์ อีกหลายวันต่อมา พระภิกษุหนุ่มเดินจาริกไปหยุดพักปักกลดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมลำธารเขตเมืองพานเช่นกัน คืนวันนั้นท่านได้ยินเสียงครวญครางลึกลับแว่วมาจากริมลำธาร บัดเดี๋ยวหนึ่งก็ปรากฏร่างให้เห็น เป็นเปรตผีรูปร่างดำเกรียมผอมโซ มีไฟแลบออกมาจากปากตลอดเวลา เจ้าเปรตผีตนนั้นเดินโซซัดโซเซมาล้มลงที่หน้ามุ้งกลดแล้ววิงวอนว่า พระคุณเจ้า ช่วยด้วย ได้โปรดช่วยเฮาด้วย เฮามีบาปกรรม โอ้ย ทรมานเหลือเกิน ท่านเป็นใครหรือ ทำไมจึงต้องมารับกรรม มีเปลวไฟพุ่งออกมาจากปากเผาไหม้อยู่เช่นนี้ พระภิกษุหนุ่มถามด้วยความเมตตาสงสาร เปรตผีผู้มีกรรมตนนั้น พยายามข่มความทุกข์ทรมาน เล่าอดีตกรรมของตนให้ท่านฟังว่า พระคุณเจ้า เฮาชื่อสลาคำ เป็นคนเมืองนาพานแห่งนี้ ตอนมีชีวิตอยู่ เฮาเป็นนายช่าง ได้ไปรับงานก่อสร้างศาลาวัด ชื่อวัดนาพาน มีลูกน้องเป็นคนงานสิบคน แต่ แต่เฮาเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ มีนิสัยคดโกง เบิกค่าจ้างจากท่านครูบาเจ้าอาวาสมาแล้ว ไม่นำไปจ่ายค่าแรงงานให้ลูกน้อง ปล่อยให้ลูกน้องทั้งสิบคน ต้องอดอดอยากอยาก ลูกน้องของเฮาไปขอข้าววัดกินเสมอเสมอ เวลาลูกน้องถาม เฮาก็โกหกว่าท่านครูบาเจ้าอาวาสยังไม่ได้จ่ายค่าแรง พอท่านครูบารู้ จึงมาต่อว่าตอนนั้นเฮากำลังกินเหล้าเข้าไปใหม่ๆ จึงโกรธท่าน ด่าว่าท่านครูบาหยาบๆคายๆ แต่ท่านครูบาก็ไม่ได้โกรธเฮาตอบ ท่านเสียใจได้แต่พูดว่า โยมสลาคำ โยมทำบาปหนักเสียแล้ว โกงค่าแรงลูกน้อง แล้วยังมาด่าอาตมา วันรุ่งขึ้นพอหายเมาเฮาสำนึกได้ตั้งใจว่าตอนสายๆจะไปขอขมาแต่พอไปถึงพระที่วัดบอกว่าท่านครูบาไม่อยู่ท่านไปธุระที่วัดต่างตำบลเฮากินเหล้าเข้าไปอีกกินแล้วก็เมาไม่มีสติขณะเดินข้ามลำธารซึ่งทำด้วยไม้ไผ่ได้พลัดตกลงจมน้ำตาย ก่อนจะตายหวนคิดถึงบาปกรรมที่เคยทำกับท่านครูบาเจ้าอาวาสวัดนาพานไว้ก็เสียใจดับจิตแล้วจึงมาเกิดเป็นเปรตรับกรรมมีไฟพุ่งออกจากปากพระด่าพระผู้ทรงศีลโอ้ยพระคุณเจ้าเฮาสำนึกบาปแล้วทุกข์ทรมานเหลือเกินจะต้องทนรับกรรมไปอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้เดินหลงวนเวียนอยู่ที่นี่ไปไหนไม่ได้เลยขอความเมตตาจากพระคุณเจ้าจงไปที่วัดนาพานไปบอกท่านครูบาเจ้าอาวาสว่าเฮาสลาคำสำนึกผิดแล้วขอให้ท่านจงโปรดงดโทษให้อโหสิกรรมแก่เฮาด้วย จงได้โปรดเมตตา เปรตผีร่ำไห้วิงวอนพูดพลางไฟร้อนก็พุ่งออกมาจากปากเป็นที่น่าเวทนา พระภิกษุหนุ่มแผ่เมตตาจิตแล้วพูดบอกว่า สลาคำอาตมารับปากว่าจะไปบอกแก่ท่านครูบาเจ้าอาวาสวัดนาพานให้นะส่วนผลจะเป็นอย่างไรท่านจะให้อโหสิกรรมหรือไม่ อาตมาไม่อาจรับรอง ได้โปรดพระคุณเจ้าจงได้โปรดเฮาสำนึกบาปแล้วจงเมตตาเฮาผู้ทุกข์ยากด้วย พูดผีสลาคำผู้มีกรรมบอกแล้วหายวับไป วันต่อมาพระภิกษุหนุ่มแบกกลดสะพายบาตรเดินทางต่อไปจนถึงวัดนาพานเข้าไปหาท่านครูบาเจ้าอาวาสซึ่งเป็นพระผู้เฒ่าก้มกราบขออนุญาตพักแรมคืนท่านครูบาเฒ่าก็ให้การต้อนรับด้วยความเมตตาไมตรี ตกตอนเย็นหลังจากสวดมนต์ไหว้พระทำวัดเย็นด้วยกันแล้วพอได้โอกาสพระภิกษุหนุ่มจึงเรียนท่านขึ้นว่า ท่านครูบาท่านจำนายสลาคำได้หรือไม่หนอ ท่านครูบาจ้องดูพระภิกษุหนุ่มด้วยความแปลกใจพูดตอบว่า จำได้สิท่านท่านรู้จักนายสลาคำหรือ ไม่รู้จักมาก่อนหรอกท่านครูบาแต่เมื่อวานเราได้พบเขาที่ลำธารชายดงโน้น เอ๊ะท่านพบเขาได้อย่างไรนายสลาคำจมน้ำตายไปนานสามเดือนแล้วเขาเขาเคยเป็นช่างรับเหมาสร้างศาลาวัดนี้ พระภิกษุหนุ่มจึงเล่าเรื่องราวของเปรตผีนายสลาคำตนนั้นให้ท่านครูบาเฒ่าฟังเล่าถึงความทุกข์ทรมานของเขาที่ต้องเป็นเปรตผีรับกรรมมีไฟพุ่งเผาไหม้ปากอยู่ตลอดเวลาแล้วบอกอีกว่า ท่านครูบา นายสลาคำเขาสำนึกบาปแล้วเขาเสียใจฝากให้เฮามาบอกท่านว่าขอให้ท่านได้อโหสิกรรมแก่เขาด้วยท่านครูบาจะว่าอย่างไร ท่านครูบาเฒ่ามีท่าทีสะดุ้งรำพึงขึ้นว่า โอ้สลาคำตายไปเป็นเปรตหรือนี่โธ่น่าสงสารเหลือเกินเฮาไม่ได้อาฆาตจองเวรเขาหรอกยินดีจะให้อโหสิกรรมโธ่เอ๋ยสลาคำไม่น่าเลย พูดด้วยความเวทนาแล้วท่านครูบาเฒ่าจึงจุดเทียนจุดธูปบูชาองค์พระเจ้าพาราตั้งจิตแผ่เมตตาอุทิศบุญให้ให้อโหสิกรรมแก่ดวงวิญญาณของนายสลาคำท่านอธิษฐานจิตว่า สลาคำเอ้ยอาตมาขออุทิศบุญให้และขอให้อโหสิกรรมเวรกรรมใดๆที่เคยมีจงเลิกแล้วต่อกันณบัดนี้เถิดอาตมายกโทษให้ไม่จองเวร อธิษฐานจิตอุทิศให้แล้วกรวดน้ำให้อโหสิกรรมหยาดรินลงพื้นดิน กลางดึกคืนนั้นพระภิกษุหนุ่มเข้าฌานภาวนาใช้ทิพจักขุญาณเพ่งดูเปรตผีผู้ทุกข์ยากได้เห็นเขายังคงเดินวนเวียนร้องครวญครางมีไฟลุกโพลงๆไหม้ปากอยู่เช่นเดิมท่านเห็นแล้วก็แสนสงสารเพราะรู้ว่า แม้ท่านครูบาเจ้าอาวาสจะให้อโหสิกรรมแล้วแต่บาปกรรมยังคงมีผลสลาคำยังจะต้องรับกรรมที่ทำไว้จนกว่าจะพ้นกรรมตามกฎแห่งกรรม พระภิกษุหนุ่มพักอยู่ที่วัดนาพานสามวันแล้วอำลาท่านครูบาเฒ่าเดินธุดงค์ต่อไปอีก หลายวันต่อมาท่านไปปักกลดอยู่เชิงดอยหลังหมู่บ้านแห่งหนึ่งชื่อบ้านห้วยกอกเขตเมืองพานเช่นกันเมื่อกางกลดแล้วชาวบ้านสามสี่คนซึ่งไปหาของป่าเดินผ่านมาได้พากันหยุดและกระซิบกระซาบบอกว่า เจ้าบุญเจ้าบุญ ท่านมาจากไหน ไม่รู้เหรอที่นี่เป็นป่าช้าพักไม่ได้นะผีดุกลางคืนมันจะหลอกเอาเคยมีพระธุดงค์มาพักแต่โดนผีหลอกวิ่งลงไปในหมู่บ้านขวัญหายไปหลายรูปแล้วผีมันเฮี้ยน เฮี้ยนมาก พระภิกษุหนุ่มเหลียวแลไปในดงไม้รอบตัวทั้งใกล้และไกลจึงได้เห็นว่าเป็นป่าช้าจริงๆเพราะมีเนินดินอยู่ตรงโน้นตรงนี้แต่ถูกหญ้าและใบไม้ขึ้นปกคลุมพระภิกษุหนุ่มไม่กลัวท่านบอกชาวบ้านหมู่นั้นว่า ขอบใจโยมแต่อาตมาอธิษฐานปักกลดแล้วจะขอพักภาวนาที่นี่ด้วยเป็นที่สงบวิเวกดีอาตมาอยู่ได้อย่าห่วงเลย ชาวบ้านหมู่นั้นเห็นว่าท่านยืนยันจะพักก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจึงพากันเดินจากไปอย่างรีบเร่งเพราะดวงตะวันลอยต่ำลงทุกทีพวกเขาเกรงกลัวว่าภูตผีในป่าช้าจะหลอกหลอน พระภิกษุหนุ่มดึงผ้ามุ้งกลดลงแล้วสวดมนต์ทำวัดเย็นครั้นพอตกดึกขณะที่กำลังนั่งภาวนาก็ได้ยินเสียงครวญครางโหยหวนดังขึ้นตรงโน้นตรงนี้ต้นไม้พุ่มไม้ขยับโยกเอ็นดังสู้ซ่าสู้ซ่าราวกับมีคนเขย่าให้สั่นหวั่นไหว พระภิกษุหนุ่มสัมผัสรู้ด้วยสมาธิฌานจึงสำรวมจิตกล่าวคำแผ่เมตตาอุทิศบุญไปว่า สัพเพสัตตา สัพเพภูตาเหล่าภูตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงที่ยังติดอยู่ในป่าช้าแห่งนี้จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอาตมาขอแผ่เมตตาอุทิศบุญให้แก่ท่านบุญใดที่อาตมาบำเพ็ญไว้ดีแล้วขอท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาบุญเอาเถิดหากมีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์โดยเร็วพลันเทิน เสียงคำแผ่อุทิศบุญของท่านดังกังวานไปเป็นกระแสเสียงแห่งบุญอันฉ่ำเย็นแล้วเพียงอึดใจเดียวเท่านั้นเสียงครวญครางโหยหวนและเสียงเขย่าต้นไม้พุ่มไม้อยู่ก็เงียบกริบทันทีอึดใจต่อมาก็เกิดเป็นเสียงแซ่ซ้องสาธุการดังแว่วมาอย่างยินดีปรีดาว่า สาธุพระคุณเจ้าบุญของท่านหมู่เฮาอนุโมทนาแล้ว ขอบพระคุณขอบพระคุณ พระคุณเจ้าในป่าแห่งนี้มีหมู่เฮาอยู่เจ็ดตนเป็นหญิงสี่เป็นชายสามรอคอยบุญมานานนับสิบปีแล้ววันนี้มีพระคุณเจ้าผู้ทรงศีลทรงธรรมมาหมู่เฮาดีใจ สุขใจเหลือเกิน พระคุณเจ้าโปรดพักอยู่ที่นี่นานๆหมู่เฮาจะขออาศัยแรงบุญของท่านเป็นที่พึ่งนำพาตนให้พ้นทุกข์ต่อไป เสียงเหล่าภูตลึกลับในป่าช้าแห่งนั้นพูดบอกดังมาได้ยินชัดเจน พระภิกษุหนุ่มจึงมุ่งมั่นเจริญภาวนาด้วยการนั่งบ้างเดินจงกรมบ้างสลับกันเพื่อสร้างกุศลอุทิศบุญ พอรุ่งเช้าจึงอุ้มบาตรลงไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ชาวบ้านห้วยกอกได้ถามท่านว่า เจ้าบุญปักกลดอยู่ในป่าช้าเมื่อคืนผีไม่หลอกท่านหรือทนพักอยู่ได้อย่างไร พระภิกษุหนุ่มยิ้มด้วยอาการสำรวมพูดบอกว่า ญาติโยมทั้งหลาย ภูตผีไม่หลอกหลอนอาตมาเลย พวกเขาต่างตั้งใจ อนุโมทนาบุญกุศลกันทุกๆตน พระภิกษุหนุ่มพักปฏิบัติธรรม เจริญจิตตภาวนาอุทิศบุญอยู่ในป่าช้าบ้านห้วยกอกเป็นเวลานานเจ็ดวัน พลังบุญภาวนาของท่านทำให้ภูตผีในป่าช้าแห่งนั้นต่างได้รับบุญอย่างทั่วถึงกัน คืนวันที่เจ็ดกลางดึกภูตผีเจ็ดตนได้ปรากฏร่างให้ท่านเห็นเป็นรูปร่างของชายหญิงที่ผ่องใสงดงาม พวกเขาพ้นจากความเป็นภูตผีแล้วด้วยการอนุโมทนาบุญภาวนากลายเป็นเทพยดาและเทพธิดาด้วยพลังบุญ สาธุ พระคุณเจ้า ขอบพระคุณท่านที่เมตตามาโปรด บัดนี้หมู่เฮาพ้นกรรมแล้ว จะขอกราบลาไป พระคุณของท่าน หมู่เฮาจะขอจดจำชั่วกาลนิรันดร์ พูดแล้วต่างประนมมือน้อมวันทาก้มกราบด้วยความเคารพซาบซึ้งใจ ซึ่งพระภิกษุหนุ่มก็ได้ให้พรแก่พวกเขาอีกว่า สาธุ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ สุขวัฒโก โหตุ สัพพทา ขอความเจริญสุข จงมีแก่ท่านในการทุกเมื่อเทอญ สาธุ พระคุณเจ้า สาธุ เหล่าเทพยดาและเทพธิดาอนุโมทนาบุญแล้ว กราบลาจากไปตามพลังบุญแห่งตน ส่วนพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยนั้น เมื่อโปรดผีในป่าช้าเมืองพานให้พ้นทุกข์ได้แล้ว ท่านก็อำลาสาธุชนชาวบ้านห้วยกอก แบกกลดสะพายบาทเดินธุดงค์ต่อไป เดินไป ภาวนาไป พุทโธ พุทโธ